สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มารีวิวนะคะมาแนะนำนะคะเผื่อใครที่รักการเพาะปลูกนะคะ วันนี้หน่องได้ต้นกล้วยมานะคะ พัสดุมาจากรัฐฟลอริดานะคะเขาใส่กล่องมาแบบนี้นะคะนี่นะ ก็คือเหมือนกันกระแทกกันบอบช้ำนะคะกล่องก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะก็จะสูงกว่าตัวต้นกล้วย กล้วยพันธุ์นี้เท่าที่หน่องศึกษาดูข้อมูลเห็นเขาบอกว่าทนต่อความหนาวเย็นนะคะแล้วก็ คือหน่องอยากจะมีบรรยากาศเป็นไทยๆนะคะ <laughs> คือบิวเป็นความเป็นไทยนะให้ได้มากที่สุดแล้วทีนี้ต้นกล้วยก็เป็นสัญลักษณ์ของ ประเทศเขตร้อนนะคะซึ่งเอ่อเนี่ยเป็นต้นแรกที่ที่ออเดอร์แล้วก็มาถึงนะคะก็เอ่อ เขา เขาระบุว่า ชื่อเขาอะนะคะ Blue Java Ice Cream นะคะ Banana นะก็คือเป็นต้นกล้วยที่เป็นสีฟ้าเท่าที่น้องดูนะคะเดี๋ยวน้องจะหาภาพแทรกไว้ให้เพื่อนๆดูที่เป็นมีกล้วยมีลูกออกมาแล้วเปลือกเขาจะออกแบบ เหมือนเงาเงาแบบสีฟ้าๆนะคะสีแบบ มันแบบเงาสะท้อนอะมันมีเขียวแล้วมีประกายแบบสีฟ้าๆนะคะแทรกเข้ามาแต่ทีนี้คุณสมบัติด้วยที่เขาบอกว่าเขาอะเติบโตได้ในเมืองหนาวนะคะน้องก็เลยไปสั่งมานะคะ นี่ค่ะ มาจากรัฐฟลอริดาเขาก็เพาะปลูกได้ดีอยู่แล้วนะคะที่นั่นอากาศจะดีมากเอ่อเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรากเขา เนี่ยน้องจะลงกระถางเอาไว้แล้วรอถึงช่วงสปริงนะคะปีหน้าแล้วเดี๋ยวเราเอาลงหลังบ้านเพราะว่าเท่าที่ศึกษาข้อมูลก็คือต้นกล้วยนะคะประมาณหกเดือนขึ้นไปเขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะหน่องเน้นแค่ใบตองถ้าเอามาใช้ก็เอามาตกแต่งอาหารแต่คงไม่ได้ห่ออาหารเพราะมันไม่ใช่ใบตองแบบ แบบของประเทศไทยที่เป็นแบบใบตองสำหรับเอ่อ ห่ออาหารได้หรือว่าทำขนมได้นะคะคงจะเน้นที่การใช้ตกแต่งหรือว่าใช้ เอ่อรองภาชนะมากกว่าตัวนี้นะคะ หน่องจับได้แค่มือเดียวเพราะว่าถือกล้องอยู่เอ่อเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารากเขาเป็นยังไงบ้าง วันนี้น้องก็ออเดอร์ไปเพิ่มนะคะก็มีน้องลูกค้านะคะที่อยู่รัฐโคโลราโดก็แนะนำว่าจะมีอีกพันหนึ่งนะคะที่เขาแบบทนความหนาวเย็นแล้วก็ปลูกได้ในแทบจะทุกรัฐในประเทศอเมริกานะเห็นเขาเขียนไว้ ในในเว็บที่น้องเข้าไปเลือกซื้อนะเขาบอกว่าปลูกได้ถึงห้าสิบรัฐนะคะ ก็คือเหมือนปลูกได้ทุกที่ในอเมริกาเนาะเพราะอเมริกาก็มีห้าสิบรัฐใช่ไหมทีนี้ก็น้องก็ออเดอร์ไปแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรีวิวตอนที่พัสดุเขามาถึงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาลงกระถางไปก่อนดูรากเขาก็งามอยู่นะคะนี่ค่ะ รากเขาอ้วนอวบดีเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้ต้นเขาเล็ก <laughs> ตอนแรกน้องเห็นใบก็แบบใบแหลมๆยิ่งกับใบเอ่อดอกพุทธรักษาก็คือโซนเนี้ยสีประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย ใบแหลมๆแบบนี้เลย นี่เขาห่อมาด้วยเอ่อเหมือนกระดาษ paper towel นะคะ กระดาษที่เป็นม้วน ใหญ่ๆที่เราใช้ในครัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูกัน อ่า ข้างในนะคะ หน่องคงไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ให้ดูถึงตรงตรงที่เราเอาลงกระถางเนอะเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วกันว่าเขาเติบโตเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขกับการเอ่อ <laughs> ออเดอร์ต้นไม้นะคะ ก็คือกิจกรรมอยู่ในบ้านแต่ก็พยายามหาอะไรทำนะคะ เพราะว่าเราก็ยังรัก หลงรักสีเขียวๆอยู่นะคะ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆจับเขาเบาๆอ่ะ มันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละพัสดุนะคะ แต่ว่าหน่องเพิ่งจะว่าง โอ้มีตะขาบมาด้วย เดี๋ยวต้องกำจัดก่อน ตะขาบตัวน้อยๆ ต้องฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเห็นไหมอือ บาด โอเค เดี๋ยวหน่อง ให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะคะ เห็นรากเห็นอะไรแล้วนะคะ ก็ คือ ใจชื้นได้นะคะ เพราะว่า เขาโอเคนะ ไม่มีปัญหาแข็งแรงมาเลยค่ะ ก็รอแค่เขาเติบโตแล้วดูนะคะ หน่องก็ออเดอร์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะของกล้วย เดี๋ยวยังไงหน่องจะมารีวิวให้นะคะ เดี๋ยวรอดูของมาถึงแล้วเดี๋ยวมารีวิวมาเปิดแพ็ค เปิดพัสดุให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ